ฮัลโหล ฮัลโหล โย่ เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม กลับมาพบกันกับ Endzone นะครับ ใน part ที่สองนะฮะ อี พี สองต่อกันเลยจาก อี พี ที่แล้ว อี พี นี้เรา ขาดแคลนไม้ว่ะทุกคน โอ้โห เอาแล้ว ไม่มีไม้ ทำไมถึงไม่มีไม้ มันไม่มีคนตัดใช่หรือไม่ นอกจากไม่มีคนตัดแล้วยังไม่มีอันนี้ด้วยครับ ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีคนว่างงานด้วยเพิ่มไม่ได้ ทำไมเด็กโตช้ากันจังเลยครับ เด็กมีเยอะครับ แต่ผู้ใหญ่มีน้อยมาก รู้สึกว่าตรงนี้จะสั่งคนแบบ ข้างนอกมาเก็บไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนในโรงงานเท่านั้น เออ มันจะมีของที่คนในโรงงานเก็บได้กับ คนข้างนอกเก็บได้นะครับ เออ คือคนในโรงงานเก็บเศษเหล็กได้ทุกที่แหละ แต่ว่าคนข้างนอกอ่ะ บางกองมันจะเก็บไม่ได้นะครับ กองพวกเนี้ย เหมือนอาจจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ป่ะ อ่า มีคนมาหกคน เพิ่ม farmer ไปครับ นี้ไม่มีคน ก็ขาดแคลนไม้ก็เพิ่มไม้ไปก่อน สมุนไพรเรามี อยู่ประมาณนึงครับ โคเราไม่พอครับเพราะว่าไม้มันมีน้อย อ่า มี quest ไหมทำ Advanced Carbon Mask ครับ โอเคกำลังทำอยู่ จัดไปครับผมอุ้ย มีแฝดสาม ผมอยากให้มันซูมเข้าไปได้แบบใกล้กว่านี้ หรือไม่ก็แบบว่ากด ติดตามดู เอ ไอ ได้อะเออ คือหลายๆเกมมันกดได้ไง อันนี้มันกดดูได้แค่นี้ครับ แต่ว่ามันกดตามยังไงวะ ผมกดดูทุกอันแล้วมันไม่ตามเลยครับ <laughs> มันไม่ตามให้ผมเลย อันนี้ใส่แค่ หน้ากาก ใส่แค่แมส เออ ไม่พอนะ กันอะไรไม่ค่อยได้ครับ แต่ว่าก็ยังสุขภาพดีอยู่ใช้ได้ ก็โรงเรียนเนี่ยมันมีเลือกคลาสเรียนด้วยนะ เนี่ยมันจะมี เหมือนกับทำงานจิปาถะนะครับ หลายๆอย่างดีขึ้น แล้วก็เป็นงานเฉพาะด้านปะ สำหรับ การใช้เครื่องมือนะ เน้นที่การใช้เครื่องมือ เครื่องมือจะพังยากกว่าเดิม เออ คือใช้เครื่องมือได้อึดขึ้น ประมาณนี้ปะ แล้วก็ ในส่วนของพวกชุดป้องกันอะไรแบบนี้นะครับ พื้นที่สำรวจของผม ไกลมากเลยครับ แมป เนี่ยเล่นรอบเนี้ย คือแบบไม่มีพื้นที่ใหญ่ๆ ใกล้ๆเลยครับ มีน้อยมากเลย มีข้างล่างตรงนี้ สองจุด แล้วมีฝั่งขวาตรงนั้นนะครับ ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ แต่คือมันอยู่ค่อนข้างไกล นี่ผมซูมออกมาให้ทุกคนดู เหมือนน้ำจะขาด <laughs> เตรียมตัวรับมือ กับน้ำก่อน ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยว อ่า สำเร็จเรียบร้อยครับ quest ของเรา นี่ไง มิเชลล่านะครับ โอ้โห ผมสั้นกันหมดเลย โดนกัมมันตภาพรังสีครับทุกคน โอ้โห แต่ก็ยังสวยอยู่ นี่ถ้าผมยาวนี่ยังสวยมากแน่คนนี้ อ่ะ ได้มา สิบสาม อันครับสำหรับ ชุด ยังไม่เห็นขึ้นเลย สงสัยยังไม่ได้เก็บเข้าสต็อก โอเค มีคนสี่คน ความสุขนี่แบบ ตอนนี้เป็นไบโพล่าอยู่ทุกคน เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยว เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวนิ่ง <laughs> สลับกันอยู่ครับตอนนี้ เออ ประชาชนเป็นไบโพล่าว่ะทุกคนไบโพล่าแหละ ต้องการบ้านนะครับ เพื่อที่จะได้ขยายขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็บ้านก็เป็นแนวเดียวกันกับเกมแนวแนวนี้นะครับ ของพวก Tropical นะฮะ แล้วก็ Settlement ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะครับ ก็คือ บ้านที่เป็นกระท่อมนะ บ้านส่วนตัวแล้วก็ shelter ก็เป็นเหมือนที่พักพิงนะครับ ไอ้พวก shelter พวกนี้มันก็จะรับคนได้เยอะนะ แต่ว่า มันจะมีครอบครัวไม่ได้นะครับ พอมีครอบครัวไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่มีเด็ก นะ คนก็จะไม่ค่อยเพิ่มครับ ก็ บริหารคนเอา เราอยากได้คนเพิ่มเราก็สร้างกระต๊อบครับ อยากได้เด็กเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ นะขยายมาสักหน่อยก็ได้ บ้านไม่ต้องสร้างติดกันมากก็ได้นะทุกคน เหลือพื้นที่ไว้ให้แบบว่าเอาไว้สร้าง เรียกอะไรอะ ของสันทนาการอะให้มันอยู่ใน ใน ละแวกใกล้ๆด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเครียดนะ เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างแบบพวกใบมงใบไม้ต้นไม้ เออทัศนียภาพอะนะกองฟงกองไฟ แล้วก็รูปปงรูปปั้นอะไรพวกเนี้ยมันช่วยบวกความ ความสุขนะครับความเครียดลดความเครียดได้นะเนี่ยอย่างอันเนี้ยบวกสามนะครับบวกหัวใจในบ้านขึ้นมาสามคนมันจะมีความสุขนะ บ้านแต่ละหลังมันจะมีค่าความสุขอยู่นะครับอย่างนี้ความสุขสี่ นะยิ่งคนมีความสุขก็ยิ่งทำงานดีนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้ ทุกคนมีความสุขอะไรเนี่ยอ๋อเก็บหมดแล้วอุ้ยอย่างไวว่ะ ไม่เก็บไวยิ่งนี้ดีแล้วที่เก็บไวถ้างั้นนี้มาเก็บตรง ไหนกันอุ้ย แห้งแล้งแล้วว่ะอ่ะเก็บนี้ก่อนแล้วกันใกล้ๆเดี๋ยวผมลด ลดคนเก็บ scrap ก่อนครับเพราะว่า scrap มีเยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็เก็บ scrap โอ้ไม่เอาแล้วทิ้งไปตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ charcoal ครับ coal มีน้อยไม้ก็มีน้อยนะครับเออทำไมผมมันสร้างช้าจังวะ หรือว่าคนอาจจะยังไม่ชำนาญวะเออเป็นไปได้นะ มันก็เลยทำช้าอะไรเงี้ยชุดก็ทำไม่ทันมีสองที่ไม่พอหรอลองทำอีกสักที่หนึ่งแล้วกันนะ tailor เออ สามจุดอ๋อช่วงนี้มันหน้าแล้งนี่หว่าผมลืมไป ถอดคนออกมาก่อนครับเออให้เขาว่างงานไปก็ได้ไม่เป็นไร ตัดไม้ดีกว่าฝนเยอะใช่ไหมตัดไม้ไปมาเลยใกล้จะ หมดหน้าแล้งแล้วครับผมยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยนี่หว่าผมอยากสร้างตอน quest อะ ที่แบบมี quest มาให้เราแบบอุ้ยพายุทราย เออพายุเนี้ยมันจะทำให้นี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างทำให้บ้านพัง ทำให้สิ่งปลูกสร้างพังนะครับ แล้วก็มันจะทำให้กัมมันตรังสีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเฮ้ยแต่หมดทำไมหมดนี้ไม่มีวะ เห็นไหม <laughs> ไม่มีรังสีเลยเหรอฮัลโหลถามจริงหรือว่าช่วงต้นเกมอาจจะยังไม่มาอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ เออ คือตอนที่ผมเล่นในโหมด Survival อะเวลาที่พายุฝนแบบนี้มานะครับ มันจะแบบ กัมมันตรังสีมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ แดงเถือกอะนะ แล้วเราก็ต้องมาคอยรีมูฟออกนะครับ ไม่งั้นคนจะป่วย อืม อันนี้อาจจะ ช่วงเริ่มต้นไง เพิ่งเล่นมาแค่ยี่สิบห้าซีซั่นอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะยังปราณีอยู่เขาเรียกว่าช่วงเริ่มต้น ค่ายังไม่โหดกับเองเท่าไหร่ ไปทำฟาร์มเพิ่มสักฟาร์มครับ เพราะว่าเรา ปลูก tomato ได้ด้วย ผมยังไม่ได้ปลูกเลย ผมปลูกแต่ potato เพราะนั้นก็เอา เอา tomato มาด้วย นี่ เออ ผมว่าผมจะสร้างอันนี้ มันจะทำให้เรามี quest มากขึ้นครับ นี่ forum นะครับ forum community มันจะเป็นเหมือนที่ประชุมหมู่บ้านนะครับ บวกความอันนี้ด้วยนะ ความสุขให้ชาวประชา อ่ะ ไว้ตรงนี้ก็ได้ จัดไป โอเค มี quest มาครับ เขาให้เราสร้าง เวิร์กช็อปนะ แล้วก็ทำ metal tool เครื่องมือผมก็ยังขาดอยู่ดีว่ะ มันทำไม่ทัน โรงรีไซเคิลผมมีน้อยไป ผมมีอยู่หกที่แล้วนะ เอาจริงๆอ่ะ เราไปสร้างตรงนู้นบ้างครับ ตรงนี้ก็มีคนเก็บได้เยอะ ไม่เป็นไรครับ สร้างรัวๆไป สร้างให้พอ ว้า คนไม่มีความสุขหนึ่งคน ทำไมถึงไม่มีความสุขอย่างนั้นหรือ ฉันทำอะไรให้เธอ ไม่มีความสุข อันนี้ปลูก ปลูก tomato โอเค ตอนนี้เรามีเม็ดพืชอยู่แค่สอง สองพันเองครับ สองแบบ คนเริ่มเยอะ อาหารเริ่มขาดแคลน รวมถึงน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือไม่เพิ่มขึ้นเลย ให้ตายเถอะปะโท ขาดโค โคนี่ไม่พอจริง ผมต้องทำเพิ่มสักที่หนึ่งแล้วไม่ไหว นะ มันไม่พอจริงๆ เออ โล่งๆตรงนี้ผมทำเป็นอะไรดีวะ อันนี้ใช้ scrap ยี่สิบห้า ไม้สิบห้า แล้วก็เหล็กห้า หุ้ย แต่ว่าบวกอันนี้อย่างเยอะเลยครับ บวกหัวใจของบ้านคน โอ้โห อันนี้ ไม่มีคนมาเก็บ พี่ไปเก็บ กองนี้หน่อยได้หรือไม่ <laughs> เออ มาเก็บเคนด้วยอะ เก็บตรงนี้ มันเกะกะเหลือเกิน นะ สักหน่อย โอ้โห เดี๋ยวสร้างกองไฟตรงนี้สักหน่อยเถอะ อ่า ความชุ่มชื้นเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวน่าจะปลูกอันนี้ได้เยอะขึ้น เดี๋ยวดูส่วนของความชุ่มชื้นหน่อย ตรงแดงๆมันจะเป็นแบบแห้งแล้งนะครับ ดินแห้งอะไรเงี้ย นะ แต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะแบบชุ่มชื้น มีฝนนะครับ แล้วก็เขียวๆนี่ก็คือแบบฝนตกลงมาแล้ว ดินก็เลย ชุ่มขึ้นนะฮะ มีความชุ่มชื้น เออ แต่ถ้าสีน้ำเงินนี่ก็คือเวทก็คือน้ำเยอะไปหน่อยนะ ท่วมอยู่เจิ่งนอง ส่วนบ้านคนตอนนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลยนะครับ โอเค อันนี้มันขาดอะไรอีกเนี่ย ขาดโค โคนี่ไม่พอจริง เดี๋ยวเราเขาเก็บกองนี้หมดก่อนครับ อ่ะ ขยะรีไซเคิลเราเริ่มมี ดีขึ้นนะครับ ก็ยังเหลือเนี่ยแหละ สองอันนะ อืม เพิ่มไปเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ อ่า ได้เครื่องมือเพิ่มมา สิบห้า อัน ดีขึ้นมานิดหน่อย สร้างกระท่อมน้อยของเราต่อ แล้วก็ อ่ะ ผมอยากได้นี้ครับ โรงสำรวจ ใช้เหล็ก ใช้เมทัล แล้วก็ใช้พลาสติก อ่ะ ให้มันอยู่แถวนี้แล้วกัน ไหน กองไฟผมสร้างได้แล้ว เอ้ย สร้างตรงนี้ครับ นี่ จงมีกองไฟ มีธงสักหน่อย นี่ตรงนี้นะ วางได้เทพอย่างนั้นเลยครับ นี่เดี๋ยวดูซิ เฮ้ย เขียวขึ้นมาทันทีอ่ะจะเห็นว่าเริ่มมีเขาเรียกว่า รังสีแล้วครับนะเริ่มมีรังสีเข้ามา ปนเปื้อนอ่าผมลองรีมูฟให้ดู ปึ๊บมารีมูฟ ออกหน่อยสิ ปึ๊บนี่ไง นะพอรีมูฟออกปึ๊บสีเขียวนี่คือมีแบบเบาบางนะครับเออ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีมูฟออกเนี่ยอาหาร สมมุติอาหารเออมันก็จะแบบว่ามีเชื้อปนเปื้อนนะครับแล้วก็เวลาเอาไปทำกินอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่แบบคนจะป่วยโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราไม่มีอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งป่วยง่ายนะครับส่วนอันนี้ก็ปนเปื้อนครับอันนี้ต้องเปิดใช้ถ่านแต่ว่าถ่านไม่พอดิอืมจะแห้งแล้งอีกแล้วปะโถ charcoal ผมได้เพิ่มมานี่หว่าเพิ่มมาห้าคน auto save ไปเราจะ auto save ไปเรื่อยครับ ตายเป็นตาย <laughs> ตายเป็นตายอ๋ออันนี้เขาบอกว่า คือคนตายเยอะนะครับแบบไม่มีที่ฝังอะไรเงี้ยสงสัยผมจะให้คนทำหน้าที่ตรงสุสานน้อยไปนะครับฝังศพไม่ทันนะ เขาเลยขอให้เราใส่คนเพิ่ม โอเคจัดไป เป็นสองคนนะมีใครมาเรียกร้องอะไรอีก balanced diet อยากได้อาหารที่หลากหลายมากขึ้นเหรอโหแล้วผมจะไปหาจากไหนอ่ะคือถ้าอยากได้อาหารมากขึ้นมันไม่มีเม็ดพืชไง มีอะไรที่มันหลากหลายได้อีกปะ เดี๋ยวก่อนนะได้ความสุข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงลงสำรวจเลยยังส่งคนไปวิจัยไป ค้นหาพันธุ์พงพันธุ์พืชไม่ได้เลยครับไม้หมดอีกแล้วโอ้โห ได้เวลาตัดแล้วอ่ะ ปลูกมาเยอะแล้ว <laughs> ปลูกจนเต็มแล้ว ตัดไปแห้งแล้งแล้วตอนนี้ ถอดคนออกมาอ่ะเป็น builder ก่อน builder จำเป็น ทำ charcoal ไว้เต็มไปเลยอู้แห้งแล้งแบบโคตรๆแดงเถือกโอ้ผมเก็บเสาเคนหมดแล้วเหรอเนี่ยโอเคเลี้ยงกระต่ายอ๋อใส่ คนเข้าไป เลี้ยงสักเลี้ยงหนึ่งคนมาละอืมผมยกเลิก quest นี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมหาพันธุ์พืชเพิ่มไม่ทัน เอาไว้ก่อนเอาไว้คราวหน้านะ อ่ามาคุยกันในเรื่องของบ้านแล้วกันมา บ้านผมน่าทำให้ได้ โอ้เอ่อที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอเอา shelter ไปแล้วกันครับจำนวนคนมันเยอะครับบ้านไม่พออ่ะเริ่มลดลงครับ ตอนนี้มีคนไม่มีบ้านอยู่ยี่สิบสองคน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยได้ไม้กับ scrap มาอืมอาหารไม่พอผมลองตกปลาเพิ่มแล้วกันนะอ่ะตกตรงนี้อีกสักที่ คนเยอะครับตอนนี้เออ เริ่มเหลวแล้ว คนเยอะไปหน่อยเริ่มเริ่มเละแล้ว เละเป็นโจ๊กมา ก็ไปเก็บอาหารเพิ่มแล้วกันนะ ไม้ น่าจะพอแล้วครับไปเก็บ ของป่าเก็บตรงนี้แล้วกัน หาอาหารหน่อยครับอ่ะอันนี้เสร็จแล้ว เสร็จนานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มาดูสักทีส่งสเกลไปก่อนครับนะไปสำรวจมาโอเคอาหารเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวเราสเกลสักสองคนก่อนค่อยส่งไปครับส่งไปเยอะ นะยังไงเราก็สำรวจไม่ทัน อันนี้มันสร้างซ้ำได้หรือเปล่าวะผมลองดูก่อนนะอ่ะลองดูซิอันนึงบวกสิบห้าเลยนะคือเยอะอยู่นะแถบบนผมค่อนข้าง อันนี้แล้วครับค่อนข้างดีแล้ว แต่แถบล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค quest สำเร็จแล้วครับรอ แค่ยาเท่านั้น รอไปก่อนอันนี้เลิกผลิต กลับมาผลิต carbon mask ไปก่อนนะมี quest มา ให้เราสร้าง Advanced Carbon Mask พอดีโอเค กำลังสร้างอยู่ใจเย็นนะน้องหนูเออจริงๆเก็บของป่าผมว่าดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เป็นหน้าแล้งด้วยนะ อันนี้สำรวจมาเจอ Greenhouse ก็ เราส่งคนไปเก็บเกี่ยวได้นะต้องการ skill farmer แล้วก็เครื่องมือต้องการ skill farmer งั้นเราก็ส่ง farmer ไปเลย ไปเจ้านิกฉันเลือกนาย <laughs> เลือกเจ้านิกไปครับเอ้ยอันนี้ยังไม่มีของโอเครอก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยส่งไปรอบหน้ากันนะเรายังไม่มีเสบียงเออมันต้องทำอาหารกระป๋องก่อนด้วยนะครับ เนี่ยรอก่อนแล้วกันรออีกแป๊บหนึ่งอ่านี้สร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวดูซิอุ้ยเพิ่มอยู่ แต่รู้สึกว่าโซนข้างบนจะไม่เพิ่มนะ อ๋อมันมีขอบเขตของมันอยู่นะครับเป็นวง โอเคอย่างนี้ก็สวยอยู่สองอันได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวหาปรับทัศนียภาพก่อนครับไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรทำ ดอกไม้ ใช้อะไรอ่ะใช้ไม้นะครับโอเค บ้านเมืองเราจะต้องมีดอกไม้ทุกคน ดอกไม้อันสวยงามนี่ครับดอกไม้ นี่ ทางขึ้นสู่ โถงคบเพลิง ไม้ยิ่งไม่มียังเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม้ก็ยิ่งจะไม่พอ ไม่เป็นไร เพื่อความสวยงามเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับถ้าเราขาดความสวยงาม นะ อยู่ไม่ได้ เอออยู่ไปก็ไม่มีชีวิตชีวา <laughs> จัดไปครับ อาหารไม่มีจะกินอยู่แล้ว <laughs> คนไม่มีจะกินอยู่แล้วห่วงความสวยงามผมทำยังไงอาหารผมถึงจะพอครับเนี่ย ผมอยากได้ลงวิจัยว่ะคนผมเริ่มเยอะแล้วอ่ะทุกคน เยอะแบบ เยอะไปหรือเปล่าตอนนี้อันนี้ เก็บได้ร้อยสี่สิบหนึ่งร้อย โอ้โห ก็เก็บได้น้อยนะ คนมีตั้งสี่คนเลยเก็บได้น้อยอยู่ดี นี้ก็ให้มาเก็บตั้งนานแล้ว ก็ยังไม่ค่อยได้ เนี่ยคนมาเก็บจึกหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับจึกหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับครับช้า ผมว่า อืมก็ต้องเป็นพวกนี้แหละนะ ผมอาจจะปลูกผักน้อยไปนะครับลองปลูกเพิ่มเนี่ยนะคือบางทีใส่คนเข้าไปมันก็อาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ต้องเน้นทำเยอะๆแล้วใส่คนไม่ต้องเยอะมาก นะงั้นก็ปลูกเพิ่มไปครับ ปลูกโปเตโต้ต่อไปไปดูบอร์ดหน่อยสิ Unknown Research โหได้ผู้อพยพ quest นี้ได้คน ไม่เอาได้ไหมอ่ายกเลิก quest นี้ไปแล้วกันครับ ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ต้องการคนว่ะตอนนี้อ่าอาหารกลับมาดีแต่เดี๋ยวมันก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวดูซิมี quest อื่นอีกไหม อันนี้อะไรอะความตายก็เหรอโอเคต้องการให้เพิ่มคนอันนี้อีกแล้ว เพิ่มคนฝังศพ ขออาหารโอ้ my god ค่าก็ยังไม่ค่อยจะมีโอเคเก้าสิบเก้าอันยังพอรับได้ เอาไปอุ้ยได้ผลตอบแทนมาเป็นชุดสูทครับหกชุดคุ้มค่าอยู่อันนี้ แจ่มเลยเออเพราะชุดมันทำโคตรยากเลยโคตร <laughs> โคตรนานกว่าจะได้สักชุดอุ้ยในที่สุดผมก็มีชุดแบบห้าสิบชุดหกสิบชุดกับเขาสักที แล้วไอ้เครื่องมือผมนี่ยังไงเนี่ยเหล็กมีเยอะแยะแต่คือแบบทำไม่ทันคนน้อยไปเหรอใส่ไปสิ นี่หกคนอุ้ยฝนจะตกอ้าวคนป่วยจนได้ครับ นี่ไงมันเริ่มมี โรคระบาดสองบาทคนป่วยสามสิบคนครับ เพิ่มหมอด่วนๆเลยหมอสามคนไปเลยครับตอนนี้ส่วนคนนี้เพิ่มไปครับสเกลสามคน อ่ะส่งไปสำรวจต่อ เอาที่ใกล้ๆก่อนตรงนี้ สเกลไป ซากรถเผื่อจะได้เมล็ดพงเมล็ดพืชนะครับนี่อีกสักที่หนึ่งอันนี้มีเคนเก่าอยู่ด้วยนะครับอ่ะส่งไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจสักที่หนึ่งตรงนี้แล้วกันใกล้ๆนะครับ General Store ตรงนี้ต้องการคนเรียนจบเรามีอยู่นะ Technician Base อ่ะส่งโซเฟียไปครับได้สอง skill ส่วนรูปกระเป๋าวันนี้รู้สึกจะไม่มีนะไม่น่าจะมีใครมีเพราะว่ายังไม่เคยทำงานด้านนี้กันเลยนะครับโอเคไม่มีถ้างั้นก็ เขาต้องการเครื่องมือ เอา Scrap Tool ไปแล้วกัน Scrap Tool มีกี่อันวะไม่รู้อะเอาไปก่อนแล้วกันขาด skill เดียวไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวส่งไปสักสองคนครับจะได้ช่วยกันถือ ถือของเวลาถือของกลับมาได้ถือได้เยอะ อ่าส่งใครไปอีกดีวะอ่ะคนนี้กันบรูโน่บรูโน่ไปช่วยหน่อย Scrap Tool หมด Metal Tool ก็หมดโอ้โหไม่เป็นไรรอก็ทำเพิ่มสำรวจได้กี่ครั้งเนี่ยแปด action เหรอไปคนเดียวก็ได้วะ เออไม่ต้องรอสักสิบ action ก็น่าจะพอแล้วครับ ถ้าขนของให้หมดเดี๋ยวค่อยไป อีกรอบหนึ่งนะ ไปคนเดียวก่อนแค่นี้ ใกล้ๆแค่นี้ไปคนเดียวพอโอเคครับก็สำหรับ อี พี สองนะครับขอฝากไว้ประมาณแค่นี้แล้วกันนะ แล้วก็เล่นมาไกลพอสมควรนะครับ เพิ่มมาอีกประมาณยี่สิบซีซั่นนะครับ โอ้เดี๋ยวนะถ้า อี พี แล้วประมาณยี่สิบซีซั่นนิดๆก็ สองร้อยห้าสิบก็สิบ อี พี เฮ้ยกำลังดีนะผมว่า เออประมาณสิบ อี พี นะครับมาดูว่าผมจะรอดหรือไม่นะก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับพยายามแก้ปัญหาในเรื่องของ เครื่องมือนะครับกับชุดสูท ตอนนี้ก็ชุดสูทก็พอมีนะครับแต่ว่าเครื่องมือก็ <laughs> เครื่องมือก็ยังขาดแคลนเหมือนเดิมนะฮะอ้าวแล้วอยู่ที่ผมขาดน้ำซะงั้นเออ อ๋อเพิ่งผ่านหน้าแล้งมาโอเคไม่เป็นไรอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นผมแนะนำนะครับว่าซื้อนะครับนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเกมสนุกแล้วก็ราคาไม่แพง มี ดี แอล ซี มีอะไรให้เล่นหลากหลายนะครับเล่นได้หลากหลายอารมณ์นะเดี๋ยวจริงๆมันจะมีไรเดอร์มาบุกมีอะไรมาอีกนะครับก็ภาพก็สวยนะครับ คุ้มค่าอยู่นะครับซื้อมาเลยนะฮะ ก็เล่นเป็นแล้วก็มาสอนผมด้วย <laughs> นะผมจะไม่รอด เออดูทรงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาต่อกันนะครับเนี่ยผมส่งคนไปสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเดินทางใกล้จะถึงแล้ว อี พี หน้าเราจะมาสำรวจกันนะครับกับ General Store นะว่าจะมีอะไรให้เก็บเกี่ยวบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม โย่